สวัสดีค่ะどうもこんにちは Hi, this is Aki สำหรับวันนี้นะคะอากิจะไม่ได้มาพูดถึงเมคอัพหรือว่ามาพูดถึงแฟชั่นนะคะ แต่พูดถึงอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงเรานั้นสวยงาม นั่นก็คือเรื่องของหัวใจนั่นเอง คือเหตุผลที่อากิอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ก็คือบางทีผู้หญิงบางคนเนี่ย หน้าตาดีแต่งตัวเก่ง แต่งหน้าเก่งนะคะ มีความมั่นใจล้นเหลือนะคะ แต่แบบว่าพอมีแฟนปุ๊บคบกับใครปุ๊บ ทำไมก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเสน่ห์เขาลดน้อยลง แล้วเขากลายเป็นแบบ คนไม่มีความมั่นใจหรือว่าไม่กล้าทำอะไรอยู่ดีๆ ก็จากคนที่แบบคิดอะไรเองทำอะไรเองเป็นนะคะ พอคบคนนี้คนคนนึงปุ๊บกลายเป็นว่าเขาเปลี่ยนความมั่นใจหาย การแต่งตัวการอะไรรู้สึกเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงเราสามารถสวยจากภายใน หรือว่ามีความมั่นใจมากขึ้น มันเป็นประเด็นสำคัญนะคะ เรื่องหัวใจ วันนี้เลยหยิบประเด็นหัวใจมาคุยกันค่ะ ต่อให้เป็นเรื่องของหัวใจนะคะ มันก็มีหลายมุมมองหลายประเด็นนะคะสำหรับวันนี้อากิเอาเรื่องที่เห็นมากที่สุดแล้วก็ คิดว่าทุกคนก็น่าจะเคยเห็นนะคะ นั่นก็คือประเด็นความรักโลกออนไลน์ค่ะ ความรักในหน้าที่นี้คือเมื่อผู้หญิงผู้ชายเป็นแฟนกัน วันนี้เราจะพูดถึง Facebook แล้วกันนะคะ แล้วเขาก็จะ add กันหรือว่าเขา add กันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะคะ แต่พอมันเป็นแฟนปุ๊บเนี่ยสถานการณ์เปลี่ยนไป บางคู่ถึงกับแลก password แลกแบบว่าแลก account กันเพื่อให้ต่างคนเข้าไปดูเข้าไปเช็ค ถ้าเกิดเขาไม่สามารถทำให้คุณมั่นใจได้ ว่าเขาน่าเชื่อถือและคุณจำเป็นจะต้องขอ password เพื่อไปเช็คเนี่ย ไม่คบดีกว่านะคะ เพราะว่า มันเหมือน stalker อะนะ ความจริงไม่อยากให้ทำเพราะว่าทำแล้วเนี่ยเห็นประเด็นในพันทิปเอ่ยใน forum บางทีก็แบบเนี่ยทำแล้วแฟนด่าคือผู้หญิงอะเข้าไป account ผู้ชายใช่ไหมคะแล้วก็ไปพิมพ์แกล้งผู้ชายเขานิดๆหน่อยๆตอนแรกก็น่ารักไงพอทำบ่อยๆเข้าผู้ชายก็รู้สึกแบบทำไมเธอทำอย่างนี้เธอรู้ไหมว่า friend list ของฉันเนี่ยมันคนละแบบกับเธอเธอทำอย่างนี้ฉันเสียภาพพจน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงก็ไม่เข้าใจไงว่าทำไมฉันทำอะไรผิดผิดค่ะคือไม่ต่างกับเหยียบเข้าไปในบ้านเขาแล้วก็คือแบบว่าไปย้ายของเปลี่ยนของแล้วก็เอาสเปรย์ไปพ่นบน ผนังบ้านเขาทำให้คนอื่นเห็นว่าอ้าวผู้ชายคนนี้ทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมแบบว่าบ้านเลอะเทอะอะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่คุณเข้าไปทำนะเพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะบอกมันเป็นแค่โลกออนไลน์แต่คนอยู่กับโลกออนไลน์เยอะซะจนแบบว่า คือ ถ้าคุณเป็นคนอ่านคุณแยกออกไหมว่า คำ status นั้นที่เขียนนะคือผู้ชายคนนั้นหรือผู้หญิงบางทีแยกไม่ออกถ้ารู้จักกันอยู่แล้วว่าแฟนน่าจะเขียนเข้าใจแต่ว่าใน list เนี่ยมันมีทั้งเพื่อนสนิทแล้วก็ไม่สนิทด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น มันมีแนวโน้มว่าถ้าเกิดเจ้านายหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องทางธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาอ่านแล้วผู้ชายคนนี้เป็นอะไรอ่ะมันมีไงเพราะฉะนั้นให้เกียรตินิดนึงผู้ชายก็คนเหมือนกันนะคะสำหรับประเด็นต่อไปนะคะที่เราจะคุยกันนะคะก็คือประเด็นการกดไลค์ค่ะ ตอนที่เราเป็นเพื่อนกันผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็แบบว่าใครมี status อะไรน่าสนใจก็กดไลค์กันเป็นเรื่องปกติกันอยู่แล้ว แต่พอเป็นแฟนกันปุ๊บ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงบางคนที่มีคุณแฟนแปะไว้เป็น close friend มีดาวติดไว้ ผู้ชายจะเช็คอิน จะโพสต์ status หรือว่าจะโพสต์รูปอะไรก็ตาม จะรู้หมดนะคะ กดไลค์หมดทุกอันเลย กดไลค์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 รัวๆนะคะ สำหรับผู้ชายตอนแรกชอบผู้หญิงคนนี้เพราะว่าโอ้เธอดูน่าค้นหาดูมีเสน่ห์ดูแบบว่ามีความเป็นตัวของตัวเองดู เป็นคนที่แบบมีความคิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอเห็นกดไลค์รัวๆปุ๊บ ชีเป็น stalker หรือเปล่า อะไรอย่างนี้ความคิดเหล่านี้ก็จะแล่นเข้ามา คือผู้ชายเนี่ย คือ ผู้ชายหลายคนเลยจะไม่บอกว่าทุกคนแต่ส่วนมากและเยอะด้วยนะคะ จะมีความคิดที่ว่าแบบว่า ผู้หญิงเป็นมีสิ่งมีชีวิตที่แบบฮิสทีเรียหรือว่าผู้หญิงจะเป็นมีชีวิตที่แบบว่าถ้าคบแล้วเธออาจจะ crazy เธออาจจะแบบว่าทำตัวเป็นนางร้ายในละครไทยอารมณ์ประมาณนี้เธอจะเป็น stalker คือจะมีความกลัวแบบนี้แบบลึกๆอยู่ตลอดแล้วว่าแบบขี้หึงขี้งอนขี้ตามขี้จิกคือมันเป็นเขาเรียกไงคะปฏิกิริยาทางธรรมชาติของผู้ชายที่เขามีฝังอยู่ใน cerebrum ขอยืมภาษาหน่อยนะคะพี่โน้ต อยู่ในหัวของเขาใช่ไหมคะเมื่อใดที่ผู้หญิงเริ่มปล่อยอาการความฮิสทีเรียหรือว่าความแรดูเป็นโรคจิตเล็กๆเนี่ยผู้ชายเขาจะแบบมีออดดังแอดแอดผู้หญิงคนนี้อันตรายผู้หญิงคนนี้อันตรายตอนแรกอาจจะไม่อะไรเท่าไหร่ตอนแรกยังรักไงแต่แบบพอทีๆเข้าเขาก็จะรู้สึกแบบหรือว่าสัญชาตญาณเราถูกต้องแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ปกติมันไม่ดีอ่ะมันเป็นการ project ตัวเองออกไป ให้เขาดูเหมือนกับเราเป็นคนที่แบบว่า ว่างเหรอ คือวันๆแบบนั่งกดไลค์นั่งเช็คว่าเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเม้นทุกอันเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้หนักเลยบางคนเม้นทุก status เม้นทุกอันที่เขาโพสเนี่ย มันน่ากลัวไปนิดหนึ่งอะนะประเด็นต่อไปนะคะประเด็นต่อไปประเด็นแท็กเขา แท็กทุกอย่างเลย everything jingle bell แท็กเขาหมดเลย ไม่อยู่ด้วยกันยังแท็กเลยอย่างเช่นประมาณว่าวันนี้เลิกงานเราจะไปกินข้าวกับเพื่อนกินข้าวอาจจะถ่ายรูปเสร็จ แท็กแฟน ไม่ได้อยู่ด้วยแท็กทำไมเข้าใจว่าอยากให้เขารู้ว่าเราอยู่ไหนแต่แท็กรัวๆมัน คล้ายๆกับประเด็นที่แล้วค่ะรู้สึกเหมือนเรียกร้องความสนใจเกินไปอย่าลืมนะคะการแท็กเนี่ยเราแท็กเขาเนี่ยมันขึ้นบนไทม์ไลน์มันขึ้นบนไทม์ไลน์ของเขาใช่ไหมคะพอขึ้นปุ๊บเขาเห็นเพื่อนเขาเห็น คือมันจะไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะคะที่จะรู้สึกว่าแบบผู้หญิงคนนี้ยังไงคนรอบข้างเขาก็จะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ยังไงเนี่ยคือ ความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของคนสองคนก็จริงแต่ถ้าเกิดทำในโซเชียลมีเดียปุ๊บมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนค่ะมันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเข้าใจว่าผู้หญิงคนอื่นบางคนเนี่ยอยากจะทำเพื่อที่จะแบบว่าประกาศให้โลกรู้ว่าผู้ชายคนนี้ของฉันถ้ามีชะนีนะเอ้ยไม่ใช่ถ้ามีผู้หญิงคนไหนนะคะคิดหวังว่าจะมาแย่งชิงแล้วก็ฝันไปเถอะฮ่อฮ่อฮ่ออะไรประมาณนี้แต่ว่า มันดูเป็นผู้หญิงไม่งามอ่ะมันดูเป็นผู้หญิงที่แบบ ไม่น่ารักษาเข้าใจใช่ปะ ประเด็นต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง add friend เรื่องไลค์หรือว่าเรื่องแท็กนะคะทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเพิ่งเริ่มคบกันนะคะ ให้ผู้ชายเป็นคนทำก่อน นึกออกใช่ไหมเวลาคบกันเดือน2เดือนแรกอะไรเงี้ย แท็กเถิกก็เหมือนกัน คือผู้ชายบางคนแบบมีความเป็นส่วนตัวสูงไงนึกออกไหมถ้าอย่างนั้นอย่าไปแท็กเลย ปล่อยไว้ คบกันใช้ชีวิตให้สนุกเต็มที่เวลาเจอกันแบบว่าเต็มที่กับให้สนุกกันนะคะเอาให้เขาคิดถึงเอาให้เขาอะไรอย่างงี้จนแบบถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เขาเป็นฝ่ายแท็กก่อนแบบว่านึกออกไหมถ่ายรูปด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็เฮ้ยตัวเองเขาแท็กตัวเองนะ ปิ้งปองปิ้งปองถูกต้องนะครับอะไรอย่างเงี้ยให้เขาก่อนให้เขาอะไรอย่างงี้ก่อนไลค์อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่ใครไลค์ก่อนใครไลค์หลังคงไม่สำคัญเท่าไหร่เพราะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคอมเมนต์ก็เหมือนกันแต่ว่าแท็กว่าอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เขาแท็กก่อนนะคะจะดีมากเลยคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นที่เรียกว่าผู้ชายเนี่ยนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นนักล่า และเขาแบบว่าอยากจะเป็นคนล่าล่าเสร็จแล้วเขาก็อยากได้รางวัลนั้นเอาไว้อวดให้เขาอวด อวดเต็มที่เลยอย่าไปดึงถ้วยรางวัลนั้นมาอวดเองถ้าเขาอยากอวดให้เขาเป็นคนอวดนะคะบางทีอย่าไปแย่งเขามันคือหน้าที่ของเขาแล้วถ้าเขาอวดปุ๊บเนี่ย มันคือความรับผิดชอบของเขานึกออกใช่ไหม ถ้าเกิดเราแบบว่า ถ้าเกิดเราอวดแฟนเราแบบแท็กเยอะแยะมากมายเขาก็เดี๋ยวนึกออกไหมเวลาเขาคุยกับแฟนเขาบอกอุ้ยรำคาญนะผู้หญิงคนนี้แบบแท็กเราตลอดเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาแท็กเองล่ะไม่มีข้ออ้าง เขาแท็กเองฉันไม่ได้ทำอะไรฉันสวยๆอะไรอย่างนี้ต่อไปเวลาทะเลาะกัน อันนี้ทะเลาะกันในโลกความจริงเจอกันทะเลาะกัน เสียใจอะไรประมาณนี้แต่ว่าแบบว่าอาจจะแบบว่ายังเคลียร์กันไม่จบนะวันนั้นกลับบ้านกันไปต่างคนแยกต่างอะไรปุ๊บ ผู้ชายก็ไปเที่ยวกับเพื่อนมั้งอะไรมั้งไม่รู้แหละแต่ว่าก็ผู้หญิงทำอะไรคะ เปิด Facebook เชอะ status emo พร่ำเพ้อพรรณนาหากเพียงเธอเข้าใจความรู้สึกของฉันมากกว่านี้ ว่าความจริงแล้วฉันไม่ได้อยากให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นมันเป็นเพียงความตั้งใจดีที่เป็นห่วงเธอแบบ เพ้อเจ้อกันไปนะคะฝนตกไฟส่อง MV ถ่ายได้เลย อย่า คือ มันเป็นความรู้สึกอาจจะอยากจะเพ้อเจ้อบ้างได้นิดหน่อยๆอ่ะได้นะให้เพื่อนเข้ามาสงสารอะไรอย่างนี้นิดนึงบางทีเราก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงอยากได้แอดไว้จากเพื่อนให้เพื่อนมาให้คำแนะนำได้ทำมาได้แต่บางคนแบบทุก15 นาที ตึดึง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  วันหนึ่งเป็น10 status และ emo หมดเลยแบบว่า กุหลาบน้ำเลือดสาด ฝนตก emo คือมันไม่ใช่แค่เราและแฟนเราอย่างเดียว คนรอบข้างเพื่อนเราที่อยู่ใน list เราก็จะรู้สึกว่าอีนี่เป็นอะไรมากปะเนี่ย นะ คือเก็บไว้กับตัวเองบ้าง คือถ้าจะต้องปรึกษาเพื่อนโทรศัพท์ แต่การที่ emo ขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ย สิ่งที่ผู้ชายเกิดขึ้นก็ ตึดึงตึดึงตึดึง alarm แบบว่ามี แสงไฟขึ้นอีกแล้วว่าผู้หญิงคนนี้โรคจิตปะเนี่ย แกดู emo จังเลยเนี่ย ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แกจะคลุ้มคลั่งบ้าแล้วแบบว่าอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย คืออย่าให้ไฟแดงเหล่านี้ขึ้นกับผู้ชายบ่อย อย่าให้เขาคิดว่าเราเป็นผู้หญิงแบบ ประสาทโรคจิตหรือว่าแบบ emo แบบปัญหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือยังอยู่ในประเด็นทะเลาะกันอยู่ สมมติว่าทะเลาะกัน status อีกประเภทหนึ่งนะคะ หรือว่าการโพสต์อีกประเภทหนึ่งบน Facebook ที่น่ารำคาญที่สุด โพสต์ว่าฉันมีความสุขจังเลยชีวิตฉันไม่สนใจอะไรเลย ไปกินเหล้าเมาเซเพลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทะเลาะกับผู้ชายแค่ครั้งเดียวนะคะ ไปเที่ยวกลางคืนเลย ไปผับไปบาร์พาเพื่อนผู้ชายไปด้วยเพื่อนผู้หญิงเปรี้ยวๆพาไปหมดแต่งตัวโป๊ะๆอะไรอย่างงี้นะคะ ไปถึงเสร็จกินเหล้ากินช็อตถ่ายรูปออกมาสิ่งที่แบบอ้าวมันจังเลยสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เยอะไป คือพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย คือทะเลาะกันปุ๊บเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเป็นอย่างนี้ปุ๊บ คนเป็นเพื่อนจะบอกว่า พอเห็นภาพเนี่ยมันทะเลาะกับแฟนอีกแล้วมันทะเลาะกับแฟนอีกแล้วไงอะไรมันไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย อย่าให้มันเป็น pattern อย่าแก้ปัญหาด้วยการแบบหลอกตัวเองว่าไปเที่ยวทำตัวสนุกโพสให้เขาอิจฉาให้เขาหึงเร่งถ่ายรูปกับเพื่อนผู้ชายแบบเอ้ยหอมแก้มกันอะไรอย่างเงี้ย คุณดูเป็นผู้หญิงแบบไหนรู้ไหมคุณดูเป็นผู้หญิงง่ายอ่ะคุณดูเป็นผู้หญิงที่แบบว่าอ๋อทะเลาะกันทีคือแสดงว่าผู้หญิงคนนี้ทะเลาะด้วยไม่ได้ทะเลาะปุ๊บนี่นอกใจเลยไปหาผู้ชายคนอื่นเลย แล้วใครจะกล้าทะเลาะกับคุณคุณรู้ไหมว่าการทะเลาะกันของการเป็นแฟนเนี่ยมันเป็นการปรับความเข้าใจกันนะถ้าเกิดคุณคิดว่าทะเลาะกันเนี่ยจะต้องแบบทะเลาะตูมกระจายไปคนละทางเนี่ยมันไม่ใช่ทะเลาะคุยกันแล้วมันต้องใกล้ชิดขึ้นไม่ใช่ทะเลาะแล้วก็ตูมทุกอย่างแย่มันไม่ใช่ไง ปัญหามันเป็นปัญหาของคนสองคนคุณทะเลาะกันคุณก็ต้องเคลียร์ไม่ใช่ทะเลาะแล้วก็ไม่เคลียร์แล้วคุณก็ไปหาวิธีแก้ปัญหาโดยการเอาคนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมเป็น prop เพื่อสร้างความอิจฉาริษยาเพื่อสร้างอารมณ์เพื่ออวดว่า เธอทำให้ฉันโมโหดูสิฉันไปหาผู้ชายคนอื่นก็ได้ฉันเที่ยวก็ได้ มันไม่ใช่ทางออกของผู้หญิงฉลาดนะคะเนี้ย สรุปแล้วนะคะร้อยทั้งร้อย Facebook ไม่ใช่โลกที่แท้จริงนะคะมันเป็นโลกออนไลน์นะคะเรื่องของปัญหาของคนสองคนยังไงการคุยกันนะคะแล้วก็เปิดใจเป็นเรื่องที่ดีที่สุด แล้วก็สุดท้ายนะคะอยากจะสรุปนิดนึงค่ะหลายคนคิดว่าความรักคือครึ่งหนึ่งกับครึ่งหนึ่งมาเจอกันเป็นหัวใจหนึ่งหัวใจนั่นคือความรัก แต่หมายความว่าถ้าหัวใจหักปุ๊บคุณจะอยู่ไม่ได้เลยเพราะว่าคุณมีแค่ครึ่งเดียวแล้วคุณหวังว่าใครสักคนจะมาเติมเต็มอีกครึ่งหนึ่งนะคะหมายความว่าพออกหักปุ๊บอยู่ไม่ได้เลยครึ่งเดียวอากิไม่เชื่อนะคะอากิเชื่อว่าคนเราทุกคนนะคะไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายจะต้องรักตัวเองนะคะแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็หัวใจเนี่ยจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองหนึ่งหัวใจเต็มๆบวกกับเจอกับคนที่มีความคิดคล้ายๆกันในเรื่องนั้นคือเขาก็อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะแต่ว่าพอคนสองคนมาเจอกันทำให้เกิด2หัวใจนะคะมีหัวใจ2ดวงนะคะที่เต็มอิ่มนะคะแล้วก็ เพิ่มความรักในความสัมพันธ์ไม่ใช่มาอุดรูซึ่งกันและกันอย่าให้ความรักหรือว่าคนที่เรารักนะคะเป็นแค่ตัวเติมเต็มเท่านั้นนะคะมันจะรู้สึกเศร้ามากเลยถ้าเกิดเราเห็นเขาเป็นแค่ตัวเติมเต็มเราต้อง ทำให้ตัวเองอิ่มก่อนนะคะไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าคุณผู้ชายคุณยังไม่อิ่มเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรเงี้ยเอาให้อิ่มนะคะก่อนที่จะคบใครจริงจังไม่งั้นสงสารผู้หญิงนะคะส่วนคุณผู้หญิงถ้าคุณยังไม่เคยคบผู้ชายคนไหนในโลกนี้มาก่อนเลยคือไม่ได้บอกให้ทำตัวเป็นผู้หญิงแบบว่าเจ้าชู้หรืออะไรนะคะแต่การรู้จักคนเยอะๆการได้เห็นคนหลายแบบเนี่ยจะทำให้เราเตรียมพร้อมเมื่อเราหลงรักใครสักคนที่พิเศษนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะ ไหนๆวันนี้เราพูดถึงประเด็นความรักละ ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่ามี Instagram อากิมี Instagram ฝากเข้าไป follow ด้วยนะคะก็คือ @akinoyuutsu นะคะก็คือเดี๋ยวอากิจะโพสต์รูป ของวันนี้เนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยนี่กล้องถ่ายให้ดู ถ่าย 1 2ถ่ายละ เดี๋ยวจะโพสต์รูปนี้ เนาะ ลง Instagram นะคะก็พอ ทุกคนเห็นรูปนี้เนี่ยก็คือช่วยกดไลค์หน่อยนะ <laughs> กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างนะคะว่าตกลง มีคำถามเกี่ยวกับความรักอะไรบ้างใต้รูปนี้เดี๋ยวอากิจะดูใต้รูปนี้แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าจะได้ทำวิดีโอจากคำถามที่อยู่ในใต้รูปนี้มันจะได้ไม่ไปทุกคนแบบไปคอมเมนต์ทุกที่บนโลกเดี๋ยวจะหาไม่เจอกลัวไงเอาที่เดียวแล้วกันเอาใน Instagram ใต้รูปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะโพสต์ไว้เนาะ เอาเป็นว่า งั้นเราจบแค่วันนี้ก่อนแล้วกันนะคะวันนี้จบแค่นี้ก่อนแล้วเราเจอกันวิดีโอหน้าเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย